สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ท่าเสา อำเภอธามกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบวบแอปเปิ้ล บวบแอปเปิ้ลผลอวบอ้วนน่ารัก ทำอาหารได้เหมือนบวบทั่วไปนะคะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ เมนูง่ายสุดคือผัดไข่ ตอนนี้บวบแอปเปิ้ลก็มีแก่แล้วนะคะ พอเริ่มแก่แล้วผลก็จะเหลืองๆ อันนี้กลางวันอาจจะดูไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะอยู่ในร่ม ลูกใหญ่ก็เริ่มแก่ ลูกเล็กก็ออกตามหลังมา แตกแขนงดีมากค่ะ ปลูกง่าย ปลูกเหมือนบวบทั่วไป ปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกในถุงก็ได้นะคะ ลงดินก็ดี ตอนนี้บวบแอปเปิลมีที่ท่าเสาท่ามะกาที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่อื่นยังไม่มีใครปลูก ไม่ได้มีแค่มุมนี้นะคะ ตรงมุมอื่นก็มีอีก ค่ะ น่ารักมากเลยบวบแอปเปิล ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ